สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิต วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับเลขหุ้นมาเลเซียครับประจำงวดวันที่แปดมิถุนายนสองพันหกสิบห้าครับตรงกับวันพุธครับว่ารอบนี้อาจารย์มีดาวอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างไปตามดูกันได้เลยครับ ต้องบอกก่อนว่าเลขรัฐบาลไทยเรา ซีทีโอ้โหปังปุริเย่เลยไปดูย้อนหลังเลยครับได้ทุกงวดเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงใครไม่ดูทุกเทปถือว่าพลาดนะครับมีด้วยกันทั้งหมดกี่เทปครับอาจารย์ก้อย
ห้าเทปค่ะ
มีอะไรครับ จริงๆต้องมีหกเทปนะฮะอาจารย์ก้อยอาจจะลืมนะครับอ่าเทปที่หนึ่งไหว้เทพละปังเทปที่สองเลขปลดหนี้เทปที่สามเลขจักรราศี ที่ไม่ทำให้ใครผิดหวังเทปที่สามนะเทปที่สี่เลขนำโชคพารวยเทปที่ห้าคือยิปซีพลังจักรวาลเทปที่หกคือทูปเทวะอืมเทปที่เจ็ดคือใบไม้แต่ใบไม้อาจารย์ไม่มีเวลาอัดเลยครับนะครับเพราะว่าไม่ทันเลยจริงๆเพราะทั้ง เลขรายวันอีกนะครับก็แปะก็ ก็สรุปได้ว่าถ้าทันไม่ดูทุกเทปนี่ถือว่าพลาด ไปดูย้อนหลังได้นะครับก็ต้องบอกว่าเลขสวยๆดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเลขจักรราศีนี่สุดยอดของตัวเลขจริงๆนะครับ ชั่วโมงนี้เลขไทย อาจารย์บอกเลยฮะหาไปเถอะทุกสำนักอ่ะ จะมีคงเส้นคงวาแบบอาจารย์ยากแล้วยืนระยะยาวครับยืนหนึ่งครับ สวัสดีครับวันนี้อาจารย์มาแนะนำวัตถุมงคลของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบปีของวัดโล่สุทธาวาสจังหวัดอ่างทองพระเครื่องดีๆอีกพิมพ์หนึ่งอีกรุ่นหนึ่ง ของสมเด็จพุทธาจารย์โตนั่นคือเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับเดี๋ยวดูรูปภาพประกอบได้เลยนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดสองเนื้อครับเนื้อแรกก็คือเนื้อเงินครับเนื้อเงินจะแบ่งเป็นสองลายนะครับคือการลงยาลงยาด้วยสีน้ำเงินและสีแดงนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงทองแดงนี้ไม่ได้ลงยานะครับเป็นทองแดงล้วนนะครับตอกโค้ดวัดโล่เอาไว้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักรู้จักไหมท้าวเวสสุวรรณ
รู้จักค่ะ
รู้จักแน่นอนครับมีแต่คนรู้จักนะครับเพราะตอนนี้ท่านแรงมากนะครับท่านใด ที่ชอบเหรียญแรงๆนะครับแล้วก็สายสมเด็จโตด้วยนะเพื่อหารายได้ไปร่วมสร้างอาคารอเนกประสงค์ห้าชั้นครับที่วัดโลกสร้างอยู่นะครับคุณได้ทั้งวัตถุมงคลดีๆแล้วก็ได้บุญด้วยวันนี้จะมาพูดถึงเหรียญท้าวเวสสุวรรณ
เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ ท่านท้าวเวสได้มาเข้านิมิตอาจารย์พงศกรค่ะ ออกแบบ รูปวัตถุมงคลให้เรียบร้อยเลยต้องเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่ได้วางตรงนะคะวางเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็วางองค์ท่านเนี่ยหันหน้าออกใช่ไหม
ใช่
ทุกทิศเลย
ท่านเป็นผู้กำหนดรูปแบบเหรียญ
ค่ะ
นะทำไมท่านไม่เอาท่านตัวคนเดียวท่านเอาเพื่อนของท่านอีกสามองค์มาลงไปด้วย เออทำไมเพราะว่าจะได้ครบจัตุโลกบาล
ป้องกันสี่ทิศ
ป้องกันสี่ทิศนะครับเพราะว่าท่านมีหน้าที่ดูแลทิศเหนือท้าวเวสท่านดูแลเฉพาะที่เหนือเท่านั้นนะ อ่าทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกก็จะเป็นหน้าที่ของอีกแต่ละองค์ไปนะครับคุณไปก้าวก่ายไม่ได้เหมือนคุณทำบัญชีคุณจะไปก้าวก่ายฝ่ายขายไม่ได้ฝ่ายขายจะไปก้าวก่ายบัญชีหรือการบริหารสต็อกหรืออะไรไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเทพเขาก็มีหน้าที่ของเขามีข้อจำกัดในการดูแลนะครับท่านจึงเอาเพื่อนมาด้วยอีกสามองค์นะครับจึงเป็นเหรียญจตุโลกบาลนะครับ
ของแต่ละองค์ โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับท้าวเวสนะคะปีนี้ต้องยอมรับว่าเป็นปีของท่านจริงๆเพราะว่าแรงจริงนะคะท่านจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์การเงิน
อืม นอกจากทรัพย์การเงินนิมิตที่ว่าเล่าวันเมื่อสี่ปีที่แล้วท่านมาหาอาจารย์ในนิมิตในสมาธิเนี่ยวันแรกองค์ชัยสิงเอี๊ยะมาก่อนนะ แล้ววันที่สองท้าวเวสถึงมานะนั่นท่านทำให้เห็นว่าท่านมีสองปางนะครับท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ด้วยแล้วก็เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจเลยนะครับบ้านใครที่อยู่ทางสามแพร่งหรืออยู่แล้วร้อนรนทางผีผ่านมั่ง ตรงข้ามกับเมนมั่งทางที่มันพุ่งชงเข้าบ้านพอดีอย่างนี้ครับก็ควรจะมีท้าวเวสติดบ้านนะครับแต่อันนี้เป็นเหรียญที่ติดคอได้เลยนะครับก็มีด้วยกันทั้งหมดสามรายการเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับดูภาพประกอบนะครับสวยงามนะครับท่านจะเห็นว่ามีเพื่อนท่านอีกสามองค์เป็นสี่องค์จตุแปลว่าสี่พอดี
ค่ะ ต้องบอกว่าของจริงสวยกว่าในภาพเยอะเลย
ใช่ของจริงสวยนะครับเพราะเนื้อเงินเนี่ยมันสะท้อนถ่ายออกมาเนี่ยภาพเลยรายละเอียดไม่ชัดนะครับของจริงมีรายละเอียดครับสองเนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินเอาภาพขึ้นได้เลยนะครับทีมงานเห็นไหมสวยงามครับท่านชอบสีไหนท่านเลือกได้เลยรายการที่สามเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงนะอันนี้เป็นเนื้อเปลือยเลยไม่ได้ลงยาสวยงามนะครับด้านหลังเหรียญลงด้วยยันโภคทรัพย์ล้วนๆยันเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยพระศิวลีพระสังกัจจายนะยันนี้เป็นยันตำรายันครูเลยนะครับของหลวงพ่อเกษมวัดม่วงทองซึ่งอาจารย์ได้ไปเรียนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่สมัยอาจารย์เป็นเณรนั่นเองนะครับก็เอาบรรจุยันสูตรนี้มาลงนี้เพราะเป็นยันเมตตาค้าขายหลวงพ่อเกษมวัดม่วงนี่ท่านเก่งมากนะครับเก่งทั้งในเมตตาค้าขายเลยเพราะฉะนั้นแล้วทั้งเมตตาทั้งค้าขายทั้งโชคลาภก็รวมเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้นะครับสุดยอด อาจารย์บอกเลยที่แถมมากกว่านั้น ท้าวเวสท่านเป็นเจ้าแห่งผีเพราะฉะนั้นละผีจะกลัวครับท้าวเวสท่านแรงนะครับยิ่งชั่วโมงนี้ไม่มีใครเกินท่านจะโปรโมชั่นครับ หนึ่งแถมหนึ่งแถมยังไง บูชาเนื้อเงินนะครับหนึ่งองค์แถมเนื้อทองแดงหนึ่งองค์ถ้าบูชาเนื้อเงินสามองค์ก็แถมเนื้อทองแดงสามองค์ครับหนึ่งแถมหนึ่งนั่นเองนะครับจัดให้เฉพาะสมาชิกที่ดูรายการของอาจารย์เท่านั้นนักใดว่างไปเข้าพิธีกันนะครับเช้าก็เรียกเทวาภิเษกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำบุญฉลองให้สมเด็จพุทธาจารย์โตก็สวดอีกแหละพระมาเยอะแล้วช่วงบ่ายนี่จะเป็นชุดเฉพาะเกจินักปกอีกทีหนึ่งโอ้โหหลายเด้งเลยนะเนี่ยทั้งพุทธาภิเษกเทวาภิเษกนะครับสนใจรีบจองนะครับอาจารย์บอกของดีมีน้อยครับ จากการคำนวณทางดาราศาสตร์และโหราศาสตร์และก็ระบบของนาซาคือการเคลื่อนย้ายของดวงดาวนะครับ พร้อมด้วย เส้นลุงเส้นแวงจุดพิกัด ทำการสมผุดดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วดวงที่หนึ่งได้แก่ดาวอาทิตย์ครับ คือเลขหนึ่งนะครับดาวศุกร์เลขหก ดาวเสาร์เลขเจ็ดดาวพุธเลขสี่ดาวราหูเลขแปดครับดาวอังคารเลขสามและดาวพฤหัสบดีเลขห้าครับ ครับดูผังประกอบเลยนะครับมีหนึ่ง หก เจ็ด สี่ แปด สาม ห้า เป็นกลุ่มดาวเจ็ดดวงนะครับในกลุ่มดาวเจ็ดดวงนี้นะครับจะมีดาวที่แก่องศาและอ่อนองศาดังนี้ครับจะมีดาวที่แก่องศาสองดวงนะครับได้แก่ดาวราหูเลขแปดและดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์กับดาวราหูนะครับแก่องศาส่วนดาวที่อ่อนองศามีเพียงดวงเดียวนั่นคือดาวพุธครับเลขสี่ นะฮะอันนี้เอาไว้เป็นแนวทางในประกอบการตัดสินใจนะครับได้ดาวเจ็ดดวงแล้วจับคู่ดาวก่อนถ้าดาวในกลุ่มนี้มานะครับจับคู่ดาวดังต่อไปนี้ครับเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เริ่มตั้งแต่หกนะครับเลขหกดาวศุกร์นะครับหก เจ็ด หก สี่ หก แปด หก สามและหก ห้าเริ่มดาวเสาร์ครับเจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด สาม เจ็ด ห้าเริ่มดาวพุธเลขสี่ครับสี่ แปด สี่ สาม สี่ ห้าเริ่มดาวราหูเลขแปดครับแปด สาม แปด ห้าคู่สุดท้ายคือสาม ห้า เดี๋ยวเรามากองดาวเด่นกันนะครับ เมื่อจับคู่ดาวอย่างนี้ได้ทุกคู่มาดูดาวเด่นครับดาวเด่น นะครับรอบนี้สวยๆครับมีด้วยกันทั้งหมดสองดวงดาวดวงที่หนึ่งคือดาวอาทิตย์ เลขหนึ่งครับดาวพฤหัสบดีเลขห้าครับหนึ่งกับห้าอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวถ้าหากหนึ่งมานะครับจับคู่ได้ดังนี้ครับหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สามและหนึ่ง ห้า ถ้าหากเลขห้ามาจับคู่ดังนี้ครับห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปดและห้า สาม เอาไว้เป็นแนวทางประกอบการพิจารณานะครับขอให้ทุกท่านเฮงดังปังรวย ครับท้ายนี้เอาใหม่ ครับท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ยอด follow และยอดดูของหุ้นมาเลเซียมันน้อยนะครับไม่งั้นอาจารย์ไม่มีกำลังใจนะถ้ามันน้อยอาจารย์ก็จะไม่อัดนะกำลังพิจารณาอยู่ครับนะพอดีมีกำลังใจส่งเข้ามาของคุณนานาก็เลยเอามาเริ่มอัดให้นะครับวันนี้มาแบบฉุกละหุกหน่อยครับแต่ดีกว่าไม่มานะครับขอให้ทุกท่านเฮงปังดังรวย